สวัสดีครับนิรันดร์ครับจากอีซูซุเมโทรครับ วันนี้เราก็อยู่รถที่เรากำลังจะปล่อยลูกค้านะครับ จะเป็นรถกระบะนะครับ รุ่นประหยัดตัว Space Cab ตัว หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับ ตัวนี้จะดาวแค่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นรถเพื่อการใช้งานเลย หรือว่าลูกค้าท่านไหนจะนำไปแต่งรถใส่ล้อมงล้อแม็กนะครับ ตัวนี้ก็แต่งแล้วสวยนะครับ เป็นรถรุ่นประหยัดนะครับ เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย นะฮะ นะครับ ตัวนี้นะฮะมีครบทุกอย่างแล้วไฟลงไฟเลี้ยวนะครับ กระจกข้างจะเป็นกระทะล้อนะฮะเพื่อเน้นการบรรทุกนะครับ ภายในตัวนี้ก็จะมี Space Cab นะครับ cab เป็นแบบเปิดได้นะฮะภายในกว้างขวางนะครับ ตัวนี้ จะมีกระจกไฟฟ้า central lock ให้แล้วนะครับ ปรับข้างไฟฟ้าให้แล้วด้วยนะฮะตัวนี้มีเทปมีเรียบร้อย เบาะผ้าก็จะเป็นเกรดพรีเมียมเกียร์หก speed นะฮะตัวนี้เกียร์หก speed นะครับ ตัวนี้เราก็มีแถมเบาะ cab ให้ด้วยนะครับฟิล์มเฟิร์มนะฮะ liner มีให้หมดเลยนะครับ กันชนท้ายเราก็ให้นะฮะ กันชนท้ายเราก็ให้ ตัวนี้มันจะไม่มีกล้อง นะเป็นรุ่นถูกนะครับ ก็ถ้า ลูกค้าอยากได้รถใช้งานนะราคาประหยัดไม่แพงนะครับ อุปกรณ์ครบครันก็เรียนเชิญได้นะครับ ผมนิรันดร์นะครับอีซูซุเมโทรนะครับ ขอบคุณครับ